สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เรามากับงานแบรนด์ค่ะ ช่วงเช้าๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ งานแบรนด์เปิดเลยจ้า ตัวนี้จะเป็นงานแบรนด์แบบเน้นเป็นงาน Uniqlo ล้วน
ไม่ค่ะแบรนด์รวม
อ๋อขออภัยค่ะ เป็นงานรวมแบรนด์ นะคุณลูกค้าค่ะ เหมาะมากสำหรับช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้เดือน 8 ใช่ไหมคะ
8ค่ะ
เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 เดือน 2 เดือนสิงหา 8 9 คุณลูกค้าค่ะ ช่วงเดือนประมาณเดือน 9 8 ก็ได้ 9 ก็ได้ สต็อกกันหนาว ตอนนี้กันหนาวเราเยอะมาก ยิ่งเป็นหมวดนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นกันหนาวเน้นเป็นงานแบบไหมพรมนะคะ หรือว่าจะมีเป็นคาร์ดิแกนมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็เน้นเป็นงานรวมแบรนด์ กันหนาวเรามีเยอะมาก จะเป็นมี hood ก็ได้ มี hood มีหมวกคุณผู้ชายมี hood นะคะสเวตเตอร์มี hood นะกันหนาวผ้า fleece ค่ะ แล้วก็จะเป็นกันหนาวรวมงานญี่ปุ่นของเรานะคะตอนนี้จะเป็นงาน 25 กิโล หรือจะเป็นกันหนาวรวมเซตเราเยอะมาก คุณลูกค้าค่ะฝากไว้ด้วย ซื้อเยอะเราลดเยอะหรือว่าจะรวมเซตกันหนาว อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นถุงนี้ เป็นงานกันหนาวรวม เป็นงานไอทีได้ทั้งงานโอ้ย ได้ทั้งงานญี่ปุ่นงานอเมริกาแบบไปหมดเลยอ่ะอันได้ยินเสียงจัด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 เป็นงานรวมได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วงานอเมริกา ราคา 6,000 บาทจำนวนชิ้นเนี่ยขออนุญาตประมาณการค่ะคุณลูกค้าค่ะ 80 ถึง 100 ตัว ตกต้นทุนต่อตัว 60 บาท เดี๋ยวเรามาดูกัน ใน 1 ถุง เราจะมาเป็นแบบนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ติดตามงาน IT ของเรา เราจะมาเป็นถุงแบบนี้ก็มีนะ คุณลูกค้าค่ะเป็น 45 กิโลก็มี ไม่ได้เอามาแพ็คใหม่นะ คุณลูกค้าค่ะเขาจะมาจากต่างประเทศเป็นประมาณถุงแบบนี้เลย แล้วก็เป็นรหัสนี้จ้ะ53357 แคปไว้ได้แคป แคปไว้ได้แคป มาเป็นถุงแบบนี้ กันหนาวรวมแบรนด์เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีแบรนด์อะไรบ้าง นะคะ คุณลูกค้าคะมีแบรนด์อะไรบ้างขายดีเราอยากบอกต่อ คุณลูกค้าค่ะรวมแบรนด์ก็ดีเนอะน้ำเนาะ เท่าที่เราดูก็จะเป็น Uniqlo H&M นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีแบรนด์อะไรบ้างยังไง เดี๋ยวคุณลูกค้ามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ช่วงนี้สต็อกไม่ได้สต็อกนะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับกันหนาวของเรานะคะ เยอะมากแล้วของเรามีเด็กของเด็กก็มีเด็กของเราจะมีเป็นงานรวมแบรนด์ใช่ไหมคะกวรวมแบรนด์งานตู้ The World Rack ตัวนั้นก็มีค่ะคุณลูกค้าค่ะฝากไว้ด้วย IT เราก็มีนะคะ SP เดี๋ยวเราก็เอานำเข้ามามีมาให้เรื่อยๆ ตัวนี้นะคุณลูกค้าค่ะรหัสนี้นะจ๊ะ ฝากไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวมาเอาคืนนะสำหรับรหัสนี้นะจ๊ะอ่ะ มาจ้ะ
บานาน่าค่ะ
อ่ะตัวแรกเป็นของบานาน่ามาเลยจ้ะเป็นของคาร์ดิแกนคาร์ดิแกนเป็นซิปหน้าเป็นกระดุมไลท์นี้ขออนุญาต จะบอกว่าช้าๆไอขออนุญาตให้ 20 นาที 23 นาที ผ้าสะอาดมากได้เอาทุกตัวนะคะคุณพี่โอ้โห
ค่ะ
มาช้าแต่โอ้อยากออกกล้องมาก
เด่นมาก
เด่นเกินจ้า เด่นไปเนาะบางทีก็เด่นขนาดนี้ก็มาไลฟ์เลยนะคะ คุณพี่ติตีค่ะอ่ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวดูน้ำพี่รบกวนดูจุดเปื้อนดำให้พี่ด้วยไลฟ์นี้ไม่ต้องเอาออกนะคะ คุณพี่นางคุณพี่แพรเอาให้ทุกตัวกันไปเลยนะตัวแรกเป็นบานาน่าไซส์ S ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ SM ใส่ได้เป็นคาร์ดิแกนพาหน้าเป็นกระดุมแฟชั่นด้านหน้ากิ๊บเก๋มาก คุณลูกค้าค่ะไปต่อ
แก๊ปค่ะ
ตัวนี้เป็นของ Gap ค่ะ เป็นงานรวมแบรนด์ตัวนี้เพราะว่าเนื่องจากของเขาเป็นรวมได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วงานอเมริกา ตัวนี้เป็นของ Gap ค่ะ เป็นไหมพรมไม่คันไม่คายนะจ๊ะ เป็นคอเต่านะคะ เป็นคอเต่าแล้วเป็นกระดุมแฟชั่นด้านข้าง อุ้ยตัวนี้ผ้าไหมใหม่ ลื่นๆใหม่ๆมาเลย เที่ยวต่างประเทศไปไหนดีจ๊ะกล้วย ญี่ปุ่นอีกแล้ว ภูกระดึงก็ได้ ช่วงนี้อากาศเย็นๆ หรือจะขึ้นไปเดี๋ยวนะ สิงหากันยาตุลาเริ่มสต็อกกันหนาวคุณลูกค้าค่ะ ไม่จำเป็นต้องขายในไทยหรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ได้หมดนะ เที่ยวต่างประเทศก็ได้ไปจีนก็ได้ แต่ละท่านไปเที่ยว
เราต้องไปลอนดอน
ไม่ไปเที่ยวไม่เหมือนกัน กล้วยไปจีน แพรไปภูกระดึงนะคะ นางไปอะไรนะคะนางญี่ปุ่นนะแอลจะขึ้นเหนือ
เอธิโอเปียค่ะ
อะไรนะ ก็มันพูดยากอะนะอุ้ยจะไม่เห็นบอกยาก
แชปค่ะ
ไปต่อที่แบรนด์ของแชปค่ะ รวมแบรนด์รวมแบรนด์ไม่ต้องลุ้นว่าถุงนี้ได้แบรนด์กี่ตัวไม่แบรนด์กี่ตัวเลิศเลิศหรูหรูเป็นแบบงานฝีมือเป็นถักค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นถักเป็นไหมพรมแฟชั่น แล้วเป็นแบรนด์ของแชปค่ะ
บอสค่ะ
บอสจ้าไปต่อที่บอสค่ะอุ้ยกิ๊บเก๋มาก เป็นแนวแฟชั่นมัดย้อมมัดใจค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของบอสไซส์พอดีเลยอะไซส์ประมาณ M L XL ได้หมดเป็น free size เนื่องจากไหมพรมตัวนี้สามารถใส่เป็น free size ได้นะ คุณลูกค้าขายขออนุญาต ตัวนี้ที่เขาป้ายบอกว่าประมาณไซส์ SM ยืดได้นะ คุณลูกค้าขายืดได้ ยืดได้ข้อดีของไหมพรมไม่ยืดยืดได้แต่ว่าไม่ค่อนข้างจะไม่ย้วยนะคะ ไปต่อจ้ะ
แก๊ปค่ะ
แก๊ปค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ประมาณไซส์ S ค่ะ แก๊ปไซส์ S นะคะ เป็นผู้หญิงไซส์เล็กนิดหนึ่งนะคะ เรื่องไซส์ค้าค่ะ S บ้าง M บ้าง L บ้างปรับปนกันไป
แก๊ปค่ะ
นะแก๊ปสีดำเรียบๆเรียบหรูดูแพงใหม่สะอาดมาก แก๊ปตัวนี้เลิศดำดีดำสีไม่ตกดำแล้วเลิศดำอุ้ยสวยหญิงชายหนึ่งถุงได้ทั้งหญิงและผู้ชาย ไปต่อที่แอดดี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะสีม่วง อันนี้ผู้ชายได้เนอะผู้ชายแบบหล่อๆอ่ะคุณลูกค้าค่ะใส่สวยแบบนี้ก็ได้
พาทาโกเนียค่ะ
นะ พาทาโคเนียอุ้ยน้ำทำไมตัวนี้หล่อจัง แต่ถ้าเป็นผู้ชายขอคนไซส์ S นิดนึงค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะสวยๆใหม่ๆโอ้ยใหม่เนาะยังไม่เจอเปื้อนเลยนะ เพราะว่าเนื่องจากตัวนี้เป็นรหัสของเราเป็นเกรด A
แก๊ปค่ะ
อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้างค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 5-15%ไปต่อที่แก๊ปค่ะ เป็นทรงคอแบบกลมแบบกลมแบบด้านล่างจะเป็นแบบกลมแฟชั่นค่ะ คุณลูกค้าขาแบบนี้ สวยเลยเป็นเนื้อผ้าบางๆ บางทีไม่จำเป็นต้องไปใส่เป็นช่วงฤดูหนาวนะ
CK ค่ะ
สามารถใส่อากาศร้อนๆก็ได้ บางตัวไม่ได้หนาจนเกินไปค่ะ ตัวนี้เป็นของ CK Calvin Klein ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นคอเต่า คอเต่าเกือบปีนแบบใหญ่ๆ คอแฟชั่นค่ะ CK Calvin Klein ค่ะ ราคา 6,000 บาท น้ำหนักค่ะคุณลูกค้าค่ะ 25 กิโลจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะ 80-100 ตัว ตัวใหญ่ๆ ผ้าหนาๆมาเยอะๆ ต้นทุนจะเพิ่ม ผ้าบางๆ ไซส์เล็กๆ เยอะๆ ต้นทุนจะลด แต่ทางนี้ทางนั้นได้น้ำหนักเท่ากันแน่นอนคุณลูกค้าขา 25 กิโลนะจ๊ะ Uniqlo ตัวนี้เป็นเดทได้เลยนะ แล้วใส่กับลิกกิ้งได้ไหม ลิกกิ้งหรือลอนจอนด้านในก็ได้นะ ใส่ไปเที่ยวไปเล่นได้หมดเลย
CK ค่ะ
CK Calvin Klein ค่ะ เป็นไหมพรมแล้วเป็นแฟชั่นผ้าร่องค่ะ เป็นเดรสอู้แต่ว่าเดรสก็ปนมาหลายตัวนะคุณพี่เนาะ
บานาน่าค่ะ
บานาน่าจ้ะ ตัวนี้เป็นของบานาน่าค่ะ บานาน่าไซส์ประมาณS M ค่ะ เป็นเนื้อผ้าลื่นๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ผิวๆนะสำหรับบานาน่า บานาน่าเป็นไหมพรมไม่คันไม่คายจากคุณพี่ ฟุ้งฟิงนะ ตัวนี้นะใส่ได้เลย กันแดดกันลมกันหนาวใส่กลางแจ้งได้หมดเลยค่ะ ขอเดรสอีกสักหนึ่งตัวจ้ะ ตัวนี้เป็นของบานาน่าไซส์ประมาณไซส์ M ตัวนี้เขาแจ้งเขาบอกว่าไซส์ M ขออนุญาตยืดนะ คุณลูกค้าขายืดหน่อยนิดหนึ่งนะโอ้โหน้ำใส่ได้อะจริงน้ำใส่ได้ L ใส่ได้คุณลูกค้าค่ะคนรีวิวใส่ได้เลย ยืดข้อดีของไหมพรมไม่ย้วยนะจ๊ะสะบัดให้เขาคลายตัวนิดนึง ตัวนี้ถามจริงๆต้องไปเอาไปซักไหมเนี่ย แล้วพี่ว่าซักอะ
สะอาดมาก
ซักมีงอนนะเนี่ยซักมีงอนเพราะว่าเนื่องจากไหมพรมบางทีไม่เปื้อนไม่ดำไม่เสียหายไม่ชำรุดขึ้นไม่แขนขายเดี๋ยวเลยนะจ๊ะถุงนี้เราพับมาเรียบร้อยมาก พับบ้างไม่พับบ้าง เชือกฟางรัดบ้างไม่รัดบ้างก็แล้วแต่พนักงานต่างประเทศนะจ๊ะไปต่ออู้จิ๊บเก๋สีชมพู หวานแหววมาเลย ตัวนี้เป็นของ Guess เขาจะมีสัญลักษณ์ของ Guess เล็ก ๆ ด้านหลังค่ะ คุณลูกค้าค่ะกิ๊บเก๋มาก คอเป็นคอแฟชั่น Guess นะคะสีแดงแรงฤทธิ์มาเลยจ้ะคุณลูกค้าค่ะกับทอมมี่โอ้โหทอมมี่ไซส์ประมาณ XL ค่ะ คุณลูกค้าค่ะเหมาะสำหรับคนที่อยากใส่เป็น oversize นะคะแฟชั่นตัวใหญ่ๆนะ ไปต่อที่ Gap ค่ะ เป็นคาร์ดิแกนผ่าหน้า เบาบาง ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นอากาศหนาวใส่กันแดดกันลมกันหนาวใส่กลางแจ้งได้หมดเลยนะจ๊ะไนกี้โอ้โหหล่อๆมาดแมนแบบนี้เอาแบรนด์ไนกี้แบรนด์กีฬาของเราไปจ้ะคุณพี่ขาไนกี้นะสวยๆกันเลยนะอุ้ยไนกี้ต้นทุน 60 บาท
สวย
อุ้ยทำไมมีแบรนด์เยอะมากแล้วแบรนด์รัวนะคุณพี่นะ
Ralph Lauren
Ralph Lauren จะเป็นเดรสค่ะคุณพี่ขาเขารูปเขาส่งนิดหนึ่งนะจ๊ะกับแบรนด์ Ralph Lauren นะจ๊ะ
ค่ะ
Gap ค่ะแถมเชือกฟางเชือกฟางขออนุญาตเชือกฟาง <laughs> เอาเชือกฟางให้ลูกค้าด้วยนะตัวนี้เป็นของ Gap ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นของ Gap นะสวยๆนะเป็นสีฟ้า ข้อดีของไหมพรมอีกสักครั้ง สีไม่ตกผ้าไม่ย้วย ผ้าเสียหายน้อยนะคะ คุณพี่ค่ะ F ได้ F กันเลยนะจ๊ะซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะด้วยนะจ๊ะ Gap ค่ะ Gap ค่ะคุณพี่ค่ะแต่ตัวนี้อาจจะเป็นเนื้อผ้าอาจจะคันคายนิดหน่อยนะสำหรับตัวนี้นะจ๊ะบานาน่าเป็นแนวคลุมค่ะ
บานาน่า
คุณพี่ค่ะบานาน่าเป็นแนวคลุมอุ้ยตัวนี้สวยอะใส่คลุมได้เลย เป็นตัวยาวๆนะคะกันแดดได้
CK
CK Calvin Klein ค่ะ CK Calvin Klein ค่ะเราขอกลุ่มกิ๊บเก๋นะมีระยิบระยับด้านในด้วยนะจ๊ะ
CK
CK เป็นเดทค่ะคุณพี่ขาตัวนี้ CK Calvin Klein เป็นของเดทนะอุ้ยกิ๊บเก๋มากหนึ่งในตัวนี้มี3สีแต่ว่าเขาเล่นแบบสไตล์และดีไซน์ของเขาสวยมากตัวนี้เป็นของ CK Calvin Klein นะจ๊ะแก๊ปสีดำเรียบๆค่ะคุณพี่ขาไซส์ประมาณไซส์
แก๊ปค่ะ
S นะเป็นเนื้อคาร์ดิแกนแต่ไม่เป็นผ่าหน้านะคะเขาเป็นคอกลมนะคะเป็นของแก๊ปนะจ๊ะ
แก๊ปค่ะ
แก๊ปอีกสักหนึ่งตัวสีโอ้โห หวานมากชมพูชมพูไซส์ประมาณไซส์ S ค่ะ
ทอมมี่ค่ะ
ทอมมี่ขออนุญาตโชว์ป้ายทุกตัวทอมมี่ค่ะคุณพี่ค่ะทอมมี่ฮิลพีเกอร์นะคุณพี่ค่ะอุ้ยสวยเนาะเอาก็สวยแท้ทอมมี่ตัวนี้อุ้ยใส่ได้พอดีอ่ะแต่พี่ใส่เป็นเดท พี่ใส่เป็นเสื้อตัวยาวค่ะกล้วยอุ้ยน่ารัก ทอมมี่ ไอ้เจ้าสีเฮคอยฟ้าไปยังเพราะว่าไลฟ์นี้พี่จะให้ถึงเที่ยงมีอีกเวลาอีก16นาทีเดี๋ยวพี่
แก๊ป
speed อยู่พี่ตีเสร็จแล้วก็พี่ตีลุกก็ได้ นั่งเอาสักกล้องแบบโอ้โห เราไม่ลุกด้วยนะ
แก๊ปค่ะ
แก๊ปอีกสักหนึ่งตัวค่ะเป็นเนื้อคาร์ดิแกนแบบบางๆค่ะคุณพี่ค่ะเป็นคาร์ดิแกนนะคะผ่าหน้านะจ๊ะ
บานาน่าค่ะ
บานาน่าจ้าบานาน่าค่ะเป็นคอเต่าเต่าไม่สูงมากแล้วตัวนี้ยืดได้เยอะมากเป็นแบรนด์ของบานาน่าจ้า
แก๊ปค่ะ
แก๊ปค่ะมีแบรนด์อื่นหรือยังจะนามยังนะคุณลูกค้าค่ะยังไม่เจอแบรนด์อื่นปะปนกันไปนะคะแต่ว่า
ทอมมี่ค่ะ
แบรนด์ลัวแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักนะคะคุณลูกค้าค่ะทอมมี่นะคะ
นี่แบรนด์บ้านเขาค่ะ
อันนี้แบรนด์แบบเราคุ้นอยู่นะสำหรับแบรนด์ตัวนี้นะเดี๋ยวเราคุณลูกค้าลองไป search ดูนะจ๊ะ
เอ็ดดี้ค่ะ
เอ็ดดี้ค่ะเป็นแนวแจ็คเก็ตค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นแนวแจ็คเก็ตผู้ชายผู้หญิงสามารถใส่ด้วยกันได้เนื่องจากตัวนี้จะเป็นงานรวมนะคะ
แก๊ปค่ะ
แก๊ปค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของแก๊ปค่ะ แก๊ปสวยๆเป็นเนื้อคาร์ดิแกนค่ะเบาบางค่ะเป็นแขนยาวค่ะ
บานาน่าค่ะ
บานาน่าค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นแนวแจ็คเก็ตนะคะบานาน่าเป็นซิปค่ะ กิ๊บเก๋มาก ต้นทุน60 บาทตัวนี้นะขายได้เป็น 200-300 แต่ทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดค่ะคุณพี่ค่ะเอาไปแก๊ปค่ะเป็นเนื้อคาร์ดิแกนไม่ใช่กระดุมนะใส่คลุมนะคุณลูกค้าค่ะกิ๊บเก๋ไซส์ประมาณ
แก๊ปค่ะ
SM นะจ๊ะบานาน่าสีดำค่ะเป็นเนื้อผ้าคาร์ดิแกน
บานาน่าค่ะ
นะเป็นกระดุมค่ะคุณพี่ค่ะอุ้ยสวยอะบานาน่าสวยๆ
บานาน่าค่ะ
บานาน่าอีกสักหนึ่งตัวเป็นแนวคลุมค่ะคุณพี่ค่ะบานาน่านะคะสวยๆใหม่ๆเงาๆกันมาเลยไม่ F ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแต่ว่างานแบรนด์ของเราเยอะมากคุณลูกค้าค่ะงานแบรนด์ของเราเยอะมากจะเป็นงาน Uniqlo ล้วนก็ได้ GU ล้วนก็ได้ H&M ล้วนก็ได้นะหรือว่าจะเป็นงานซาลงซาร่าค่ะคุณพี่ค่ะเยอะมากทักทายพูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนก็ได้ทอมมี่สีแดงค่ะด้านหน้ามีลูกเล่นคุณพี่ค่ะอู้ปักเลื่อมเล็กๆนะจ๊ะ
ทอมมี่ค่ะ นูติก้าค่ะ
นูติก้าค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้เป็นของนูติก้า นูติก้าสวยเลย สวยๆค่ะเนื้อผ้าไม่บางไปไม่หนาไปแล้วก็ไม่คันไม่ขาดไปต่อที่แจ๊บค่ะเป็นเนื้อผ้าคาร์ดิแกนแต่เป็นแนวคอกลมจ้า บานาน่าค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้เป็นของบานาน่านะคะบานาน่าสีสวยค่ะคุณพี่ค่ะบานาน่าเป็นทรงคอวีใส่ตัวเดียว ตัวนี้ใส่กับยีนก็ได้ใส่กับกระโปรงก็ได้ตัวเดียวจบๆเลย เนื้อผ้าไม่คันไม่คายด้วยนะสำหรับตัวนี้บานาน่าค่ะคุณพี่ค่ะแก๊ปค่ะ ตัวนี้เป็นของแก๊ปค่ะคุณพี่ค่ะ ตัวนี้เป็นของแก๊ปนะสีสวยนะจ๊ะอุ้ยเลิศนะสวยเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นของบานาน่าค่ะ ทรงคอเป็นคอวีค่ะไซส์ประมาณ SM นะจ๊ะ อ่ะไปต่อที่แก๊ปค่ะอุ้ยตัวนี้สวยมากสีเขียว โทนสีมินิมอลมินิจายโทนสี earth มาหมดคุณลูกค้าค่ะคะโทนสีค่ะรูปแบบนะจ๊ะ
บานาน่าค่ะ
อ่ะไปต่อที่บานาน่าไซส์ L ค่ะคุณลูกค้าค่ะบานาน่าไซส์ L นะคะ
บานาน่าค่ะ
คอปีนอีกสักหนึ่งตัว ตัวนี้จะเป็นทรงคอปีน เป็นเดทค่ะคุณลูกค้าค่ะใส่ตัวเดียวเข้ารูปเข้าทรงนิดหนึ่งนะคะ เป็นแบรนด์ของบานาน่าจ้ะสีเหลืองสีเหลืองไซส์ L บานาน่าโอ้โหป้ายแน่นๆกันเลยหลากหลายแบรนด์หลากหลายสไตล์ เท่าที่แบรนด์เจอก็เท่าที่แอลดูนะแอลจะพยายามให้คุณลูกค้าดูป้าย tag ทุกตัว แต่ว่าเรื่องแท้ไม่แท้อันนี้เราไม่ได้การันตีบานาน่าจากคุณลูกค้าค่ะ เป็นเนื้อคาร์ดิแกนนะคะ เป็นแขนสั้นนะคะ แล้วก็เป็นคอวีจ้า คาร์ดิแกนอีกสักหนึ่งตัว แบรนด์ตัวนี้คุณลูกค้าค่ะจะมีมาประมาณ 3-4 ตัวนะคะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองไปดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับแบรนด์ตัวนี้นะจ๊ะ บานาน่าค่ะ คุณพี่ค่ะอุ้ยไหมพรมตัวนี้สวยมาก หวานมาเลย บานาน่าตัวนี้ซิปด้านหน้ากิ๊บเก๋เป็นเนื้อไหมพรมไม่คันไม่คายค่ะ คุณพี่ค่ะ และเป็นแฟชั่นผ้าร่องด้วยนะคะสำหรับบานาน่าตัวนี้ แก๊ปค่ะ คุณพี่ค่ะแก๊ป ตัวนี้เป็นแก๊ปแล้วเป็นคอวี แขนยาวเป็นเสื้อตัวยาวได้นะคะสำหรับตัวนี้บานาน่าอีกสักหนึ่งตัวจ้ะสนใจอย่ารอช้าค่ะเหนือใต้ออกตกเราส่งหมดเลย เอาไหมพรมสวยๆเอาเนื้อคาร์ดิแกนสวยๆไปขายค่ะ คุณพี่ค่ะราคา 6,000 บาทเท่านั้น เป็นงานไอทีของเรานะคะ แล้วก็ได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานอเมริกาด้วย ช่วงนี้สต็อกไว้ได้สต็อกนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นแก๊ปค่ะ เป็นแนวคลุมแบบตัวยาวๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเนื้อคาร์ดิแกนเป็นแบรนด์ของแก๊ปค่ะ
ทอมมี่
ทอมมี่สีดำเรียบๆเป็นทรงคอวีค่ะ คุณพี่ค่ะอุ้ยสวยสวย สวยอะตัวนี้สวยอะใส่ตัวเดียวจบเลย
บานาน่าค่ะ
บานาน่าค่ะ คุณพี่ค่ะเป็นทรงคอวีนะคะ เป็นเนื้อผ้าคาร์ดิแกนตัวนี้ใหม่ใหม่ใหม่สะอาดมากเนาะสีแบบ
CK
โอเคเลย CK Calvin Klein ตัวนี้เป็นทรงเดรสค่ะ คุณพี่ขา CK ตัวนี้เป็นเดรสสีดำเรียบๆนะจ๊ะ แก๊ปอีกสักหนึ่งตัวเป็นคาร์ดิแกน ใส่คลุมได้เลยเป็นทรงคอวี ตัวนี้เราใส่เป็นกับเสื้อยืดด้านในก็ได้ หรือจะถ้าเป็นผู้ชายหน่อยบางทีก็อยากใส่เป็นคอปกก็ได้เนาะเป็นแนวคอปกก็ได้คุณพี่ขาอ่ะตัวนี้สวยๆนะจ๊ะอ่ะไปต่อค่ะคุณพี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบรนด์เดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
แก๊ปค่ะ
ตัวนี้เป็นของแก๊ปคอวีค่ะไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะคุณพี่ แก๊ปไซส์ M นะจ๊ะแก๊ปอีกสักหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้เป็นแบบ สีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แก๊ปสวยๆเป็นทรงคอวีนะคะ บานาน่าค่ะคุณพี่ขาตัวนี้เป็นของบานาน่าสีเขียวอุ้ยแต่ว่าคอน้ำคอเท่ๆบานาน่าตัวนี้คอเท่มากคุณลูกค้าค่ะคอเท่มาเลยนะเกือบเป็นทรง crop แต่ไม่ใช่ crop นะคะทรงแขนนะคะประมาณ3ส่วนค่ะ
บานาน่า
บานาน่าสีเทาไซส์ประมาณไซส์ SM มีความกิ๊บเก๋ลูกไม้ด้านล่างคุณพี่ค่ะอู้สวยอะไซส์ประมาณไซส์ S ค่ะคุณพี่
บานาน่า
บานาน่าค่ะเป็นแนวคลุมค่ะคุณพี่บานาน่าเป็นแนวคลุมหน้าสวยๆแบบนี้ก็มาจ้า
บานาน่า
ไปต่อที่เดทอีกสักหนึ่งตัวคุณพี่ค่ะเป็นคอปีนนิดนึงนะคะเป็นทรงตัวนี้เป็นเดทมาเยอะอยู่นะคุณพี่อยากได้ทั้งเดทอยากได้ทั้งผู้หญิงอยากได้ทั้งผู้ชายแอลแนะนำเป็นถุงนี้เลยนะคะหลากหลายสไตล์แล้วก็ได้ตามรีวิวทุกตัวไลน์นี้แอลหยิบให้ดูทุกตัวบานาน่าค่ะคุณพี่ค่ะเป็นเนื้อคาร์ดิแกนเป็นทรงคอกลมนะคะแต่ว่าตัวนี้ลื่นมากลื่นลื่นเย็นเย็นค่ะน้ำสวยเลย ตัวนี้สวยเลยบานาน่าค่ะ
บานาน่าค่ะ
ไปต่อที่สีม่วงบานาน่าเป็นผ่าหน้าค่ะกระดุมแฟชั่นเม็ดใหญ่ๆค่ะ
บานาน่า
บานาน่าเป็นทรงคอวีค่ะ สวยๆกันเลยอย่ารอช้าคุณลูกค้าค่ะอย่ารอช้า
ห้าตัว F ค่ะ
นะคะ F ได้ F กันเลยนะคะคุณพี่ขากับเสื้อกันหนาวไหมพรมของเราหรือก็จะเป็นเนื้อผ้าคาร์ดิแกนประปนกันไปนะคะอย่ารอช้าค่ะถุงนี้น้ำหนัก25กิโลนะค่าขนส่งก็จะอยู่ประมาณการ80ถึง300 บาทค่ะคุณพี่ค่ะสามารถจ่ายปลายทางได้สำหรับค่าขนส่งนะจ๊ะเซตนี้เป็นของแก๊ปนะตัวนี้เป็นเดทค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นเดททรงตรงนะคะแขนยาวนะจ๊ะไปต่อแก๊ปอีกสักหนึ่งตัวค่ะแต่ว่าความใหม่เราต้องให้เขานะน้ำ
ใช่ค่ะใหม่มาก
ใหม่จริงใหม่มากแก๊ปค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้ก็เป็นของแก๊ปค่ะ งานรวมนะคุณลูกค้าค่ะแก๊ปบ้างทอมมี่บ้างบานาน่าบ้างยูนิโคลบ้างไนกี้บ้างนะคะเอ็ดดี้บ้างนะคุณพี่ค่ะปรับปนกันไปเนื่องจากของเขาเป็น งานรวมได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วงานอเมริกานะจ๊ะน้ำแฝดนะเนี่ย
โอ้ใช่
แฝดแต่ว่าอันนึงน่าจะประมาณไซส์ M อันนึงไซส์ L ค่ะนี่ใส่คู่ได้เลย คู่คุณแฟนได้เลยคุณลูกค้าค่ะ จะหมดแล้วนะคะฝากคุณลูกค้าไว้ด้วยนะคะถ้าสนใจนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะไอซอดค่ะ
ไอช็อต
ไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะคุณพี่สีฟ้าแต่คอเขาเป็นเนื้อผ้าคอตตอนวินเทจมาเลยค่ะสำหรับคอวินเทจวินใจมาเลยค่ะกับแบรนด์ไอซอดค่ะ
บุ๊กบาเทอร์
บุ๊กบาวเชอร์ค่ะคุณลูกค้าค่ะสีดำนะคะไซส์ประมาณ SM ค่ะคุณพี่แต่เนื้อผ้าตัวนี้เป็นเหมือนเนื้อผ้า คอตตอนอะ คอตตอนผสมไหมพรมอ่ะคุณพี่ขาน่าจะยืดได้ค่อนข้างเยอะสำหรับตัวนี้
CK
CK Calvin Klein ค่ะเป็นแนวทรง crop ค่ะแต่ความยาวของแขนเป็นแขนยาวจ้า CK Calvin Klein ค่ะ คุณพี่ขาตัวนี้ออกแนวทรงเดรสนะคะโอ้ยเดรสก็ได้ ต่อยอดทำราคาได้เลย CK ค่ะ คุณพี่ขาตัวนี้เป็น CK Calvin Klein ค่ะ ตัวนี้เนื่องจากของเขาเป็นงานรวม คุณพี่ขาข้อดีของงานรวมนะ ได้ไซส์รวมได้ทรงรวมได้สไตล์รวม แล้วก็ได้ทั้งหมดนี้เลย เอากระสอบใหม่เอาถุงใหม่ไปรุ่นเองไปเปิดเองก็ได้ งานกันหนาวแอลอยากให้สต็อกไว้ตั้งแต่เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เลยทีเดียว ไม่จำเป็นต้องไปรอเดือน 12 นะ คุณลูกค้าค่ะสามารถสต็อกขายได้เลย หลากหลายช่องทางในการติดต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะไลน์ก็ได้ Facebook ก็ได้หน้าเว็บไซต์ก็ดี หรือจะเป็นช่องทาง TikTok และก็ Instagram สนใจถุงนี้ F เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ แอลขอบคุณค่ะ